พุ่นน่ะ
ลูกให้ไล่เขาล้านตัวบัดนี้
เออ
อืมบ่ย้านหนีบเจ้าของ
ย่านหนีบซีนบ่
ย้านหนีบซีน
อืม นี่มานี่ มานี่มาดูบัดนี้ โอ้เล็บงามใช่ปะ ตามเล็บบ่เคยเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
มันได้ดูว่าซั่น
โอ้ยคัน ซาข่อยบ่เกาหญ้านั่นโอ้ยเล็บข่อยบ่เป็นจั่งซี้ โกกหญ้าเสียหญ้าหยุมอยู่เพราะปานนั้นแต่ละมื้อ
เออ
เฮ็ดเวียก
คุณแม่ไปเฮ็ดอยู่ร้านน้ำยายบ้านเด้อว่าสิบ่
เออ ลูกสาวบอกจั่งซั้นเด้ ว่าให้ไปเฮ็ดเล็บร้านคุณวันตัดผมก็ให้ตัดนี่
อืม เออ
ตัดเราก็บ่เอาเงินจักเที่ยก็อยากอายมา อืม
ตัดอบุญเนาะผู้เฒ่า
ว่าได้บุญหลาย
เอาสีอะไรบัดนี้ ตู้เลือกสีมาด้วย ล้างก่อน หอมดีได้กินอันนี้เนาะ
เนาะหอมข้อยก็ว่าหอม
หอมคือดอกมะลิ
อืม อืม หอม กินแล้วหอม
สีนี่บ่เป็นตู้
บ่มันแดง
มันแดง
อืมแดง
หอมแห้ง
สีแดงโพดบ่เอา
อันนี้ได้สั่น
บ่บ่สีม่วงจังซั่น
บ่
บ่บ่มัก
สีม่วงก็บ่เอา
อืมอันนี้ข้อยยังบ่เอาหลายเหลี่ยมๆบ่เอามันเหลี่ยม
บ่ บ่
เป็นกาบเพชรกาบพลอยจังซี้ก็บ่กล้า ใส่บาตรพระดอกได้ยินเขาเจ้าว่าแม่ใหญ่อันหนึ่งเพิ่นอั่น เอาทากาบเพชรจังซี้ล่ะหลวงพ่อได้อุ้มบาตรแล่นหนีย้านแม่ออกใส่บาตร
เออ
ย้านมันหลุดใส่เข่าเพิ่น
ไปฮอดเฮือนแม่ตู้หั่น
เออบัด
ได้ลบไปที่ยามไปตู้ใส่เด้อ
ได้ลบ ได้ลบแล้วพระลบเด้อ
เออ
เทิงเจ้าของก็ย้านยามฟ้าเหลี่ยมมันยังยามฝนเนาะ
แม่นเด้อเนาะ
อืม
ไปใส่บาตรย่านมันหลุดใส่กับข้าวเพิ่นว่าติพระเพิ่นว่า
ฟ้าเหลี่ยม อืม ย้านหลุดใส่เข่า
อืม
พระลบพุ่นเด้อ
<laughs> รุ่นอยู่ติไปตู้สิใส่บ่เนาะมื้อนี้ติ
เอ้ยยายแฮงมัก ยายมักทาเล็บ
ทาแต่เล็บตีนใครอยู่เด้เนาะเล็บมือบ่ต้องทาเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม แม่น
โอ้ ยามฝนตกพะย้านบัดนี้
ย้าน
มันก็เหลื่อมอีหลีเด้
เหลี่ยมตัว
แต่เขาสิเอิ้นว่ากากเพชรบ่เนาะ
แต่ว่าหันงามงามดอกหันบ่กล้าทา
แม่นอยู่ งามอีหลีค่ะ
อืม
เอาสีได้ซะนะ เออ
เอาสีนี่ซะ
คือทรงงามอยู่เนาะ
คุณวันเออ งามอยู่เด้อน่ะเนาะทาเขาแล้ว
อื ม
กล้าจกเขากินบ่มาสิเล็บงาม
ว่า สีอิหยังนี่เขาเอิ้นแม่ตู้
สีนางนวล
สีหน้านวล
อืม
เออแม่นๆงามอยู่นี่
นี่สีนางนวล
เออๆๆงามอยู่ อืมแม่นอยู่เนาะ มามามา ทาให้
เฒ่าก็มักสีงามอยู่เด้อ
<laughs>
นั่น
ดี
ทาเข้าไปมันละ
มันใสธรรมดาเนาะ
ใสอ่องตองตัวนั้น
อืมมันมีสี งามขึ้นไปตู้ว่าอีหลีพี่น้อง สีหน้านวลว่าซ่าน
นี่ล่ะสีนางนวล
<laughs> มาค่ะนี้ จางไว้จางไว้ มันสิเปื้อน เอออย่าฟ้าวไปจับหยังเด้อ มันแห้งก่อน น่ะงามจ้ะ
จักเจ้าของแต่งให้หมู่บัดยามจะไผล่ะสิแต่งให้เจ้าของ
เอ้ยยามบางๆเลยล่ะแม่ตู้เอ้ย เป็นสร้างนั่นทาเล็บมือบ่ได้ดอก มันเวลาทาให้ผู้อื่นก็เปื้อนจั่งซี้ล่ะ ก็บ่งามทาได้แต่เล็บเท้า เด้อ สวยแล้ว
มันก็พอดีงามตัวนั้น
<laughs> เอาแม่ตู้ เมื่อวานนี่ไปเข้าพรรษานั่นคนหลายบ่อยู่วัดน่ะ
เออ โอ้หลายจนล้นศาลา
อืม มันหลายวัดเนาะแบ่งกันไปวัดนั่นวัดนี่
หลายวัด แม่น
เออ ผู้หนึ่งไปวัดบ้านผู้หนึ่งก็ไปวัดป่า คนหลายคักแม่นบ่
หลายข้าวต้มขนมบ่อึด
อืม บ่
หลายอืม สามเข่งสี่เข่ง
อืม พู้นน่ะ
แต่ว่าลงมาก่อนผู้ลงมาก่อนถักเอาก่อนเด้อล่ะ บ่ได้ว่าถ้าแบ่งกันเด้อ
บ่
ผู้ใดเอาหลายก็ได้หลาย
โอ้
มันบ่ถูกต้อง
เอามาตั้งไว้
ตั้งไว้
ปันกันเมื่อกินเด้อเพิ่นว่าบ่
เออเพิ่นว่าให้แบ่งกันทุกคน
เออเออเออ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วให้แบ่งกัน
อืม
ก็บ่แบ่งแล้วผู้เอาหลายก็เอาหลายตัว
ผู้ลงมาก่อนหอบเอาเกือบเบิด
หอบเอา
เต็มทั้งเต็มทั้งขันเต็มทั้งกระตา
เออเออ ผู้ลงน้ำรุ่นน่ะฮอดสิได้กินก็บ่ได้กิน
โอ้เหลือแต่กระตาเปล่าอืม
อืม มัน เน้นบ่เอาใส่ถุงให้เมื่อวาน
บ่เออได้กินน้ำเน้นบ่ฮะนี่
อืม ลงมาบ่เห็นนำเขาเจ้า
น่ะ เสร็จแล้ว อืม
จักบ้านใดล่ะวะ
โอ้ยก็คนหลายบ้านเนาะ
อืม
มา เอาไปตู้บ่ได้ไปจำศีลบ่ปีนี้
บ่ บ่ไป
เป็นหยัง
ปวดขาปวดแข้งปวดขาไปเพิ่นนั่งโดนบ่ได้ดอก
บ่
เออ
อืม
บ่ได้ไป
นั่งโดนบ่ได้ปวดแข้งปวดขา
เออ
แม่นอยู่แม่ตู้เนาะ
เฒ่าแล้วเนาะ
สิไปนอนฟังเพิ่นเทศน์บ่เป็นท่าเด้เนาะ
เออไปนอนเฝ้าพระบ่แม่นแนวเด้
นอนฟังเทศน์ติข้อยนั่งบ่ได้ข้อยปวดขาติ
อืมนอนฟังเทศน์
ข้อยปวดแอวบ่
อืม
โอ้ยเนาะ ซุปีก็ไปอยู่ดอกว่าเนาะ
ไป
เออปานนี้ก็ไปบ่ได้แล้วอายุหลายแล้ว
ไปจังหันจังซ้อนก็ไปอยู่จังซั่นล่ะ
เออเอาได้บุญคือเก่าล่ะแม่ตู้
สิเว้าเรื่องยายหนึ่งเด้อข้างบ้านฟังเด้อ
อิหยัง
เพิ่นไหว้พระเพิ่นสิเข้าไปไหว้พระลูกเพิ่นเปิดวิทยุ
อืม
เปิดวิทยุมันร้องเพลงเนาะเพิ่นว่าสิว่าอนางซ้ำมาเพิ่นน่ะได้ยินเสียงเพลง
เออ
วันงานเทศกาลผ่านไปเพิ่นเอ้าหามเอ้ยกูลืมต้นว่าสิว่าอนางซ้ำมา
<laughs> ตู้บ่ว่าออกไปตู้ข้างข้างข้างเรือนนั่นบ่
เออ อยู่ตู้ข้างบ้านล่ะเพิ่นเว้า
โอ้เพิ่นร้องเพลงนำอันเทปลูกเทปหลานเพิ่นเปิด
เออ เออ เออ
น่ะ
เพิ่นว่าสิว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะ
เออเออ
เสียงหูหูผัดฟังเสียงเพลงวันงานเทศกาลผ่านไปเพิ่นอ้าวหามึงเอ้ย
<laughs>
ปิดเนี่ยนะอันวิทยุนั่นว่าซั่น
กูบ่มีสมาธิเด้บ่มีสมาธิเทศน์เด้นี่ติกูสิร้องนำสูเบิดเด้นี่ติเออเว้าไปเนาะ
เออ อีตรงหลงหน้าหลงหลัง
เออเอา
งามเดียว
เกาออก
อืม